สร ร่วมยินดี ชื่นชม อุดมพร สโมสร แห่งนี้ ที่พร้อม กัน เบญจมาศบุญเสน่ห์อุบาสิกา ได้รับการพิจารณา คัดสรร
เคลียร์เคลียร์พื้นที่ข้างหลังหน่อย
ให้ได้รับพระราชทานสิ่งสำคัญ เสาเสมาธรรมจักรอัน อเนก คุณ ในสาขา เสริมพุทธศาสตร์ในต่างแดน ดุลตอบแทนคุณแม่ เพื่อเกื้อ หนุน มีมากมายหลายวัด จัดสร้างบุญ ตั้งไทยเทศอวนคุณ แห่งศาสนา ทำเพื่อคน พ้นจากโลกย่อม ยืน เพื่อผู้อื่นควรนิยม สมคุณค่า เพื่อสังคมเพื่อนพ้องญาติกา ได้พึ่งพาบ่มเพาะเป็นบ่อ บุญ น้อม มาล มอบใส่มือ
Keep her hack too.
มุทิตายิ่งจากใจ ไรเคือง คุณ
I'll keep them hack too.
แทนคำพร
Huh? Jin.
แสนเหมือนคำ ล้ำค่าคุณ
Keep her hack too.
อำนาจบุญทั้งพ้อง ป้องกัน ให้ ขอพระคุณพระไตรรัตน์เป็นฉัตรป้อง ช่วยคุ้มครองให้สงบสุข สดใส เป็นมิ่งขวัญแก่ลูกหลานนำสืบไป สุขอยู่ในร่มเงาธรรม คำเช้า ธรรม ค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือ โมทนาสาธุให้กับน้องพัฒนะครับแล้วก็ โมทนาสาธุให้กับคุณพี่เบนนะครับที่ท่านหลวงพ่อ พระมหาอุดมพันธโรได้เมตตา ประพันธ์บทเสภาให้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็ขับเสภาลำดับต่อไปเราก็จะเป็นการรำอวยพรนะครับรำอวยพรจากคณะนางรำช้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ได้ไปตักอาหารรับอาหารเสร็จแล้วก็เชิญเข้ามาร่วมรับประทานอาหารเพื่อรับชมการรำอวยพรอยู่ในศาลา ปรำพิธีนี่เลยนะครับศาลารวมใจ เก้าสิบสี่ ปีหลวงตาชีนี่เลยนะครับ ตอนนี้รับอาหารเสร็จแล้วก็เข้ามาเพื่อมาชมการรำอวยพร แล้วก็เป็นการ รำ ถวายให้ขวัญกำลังใจกับคุณพี่เบญจมาศ บุญเสน่ห์นะครับ พร้อมเนาะคณะนางรำต่อเลยนะครับ
ให้ให้ช่างจี้ไปเอาของกับพี่น้องที่รถให้ผมหน่อย
ในช่วงนี้ก็ประชาสัมพันธ์กำหนดการให้ด้วยนะครับหลังจาก รำอวยพรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเรียนเชิญผู้แทน ของคณะกรรมการวัดป่าสันติธรรมได้มอบช่อดอกไม้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับให้ คุณพี่เบญจมาศบุญเสน่ห์นะครับแล้วก็เรียนเชิญคุณสิรินแอนเรอร์มา คุณ ท่านนายกสมาคมท่านนายกอยู่ไหนก็มาเปิดเพลง เพื่อให้นางรำได้รำอวยพรหน่อยครับ มาเปิดเพลงนะครับท่าน นายกสมาคมสรายุทธนะครับ แล้วก็
โอ้ ทานข้าวก่อนกัน
นี้เป็นวันดี แก้วเยือน
เริ่มต้นเลยครับ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี เลิกยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเทือนสู่ขวัญกัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียน และธูปอันหอมหวนกัน ดิน ทั้งบุพภา พักกาแก้ว หอมระรื่นชื่นฤทัยอันล้านนา นาในนา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ